โอ้ย คุณเคยรู้สึกไหม เวลาดูกราฟแล้วมันดูมั่วซั่วไปหมด ไม่รู้ว่ามันกำลังจะขึ้น หรือมันกำลังจะลงกันแน่ ไม่ต้องแปลกใจครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นครับ ดูเทรนไม่ออกเข้าเทรดมั่วๆ พอสุดท้ายผมเสีย ผมไม่โทษตัวเองครับ ผมโทษตลาด ตลาดแม่งโกง แต่สุดท้ายผมก็รู้ว่าตลาดไม่ได้ผิดครับ ผมนี่แหละผิดเต็มๆเลย มันอยู่ที่ว่าผมนี่แหละครับ ที่ไม่เข้าใจโครงสร้างของตลาด โครงสร้างของราคาเอง โครงสร้างราคามันไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยครับ มันก็แค่ประกอบไปด้วยโครงสร้างราคาขาขึ้น โครงสร้างราคาขาลง แล้วก็พักตัว ผมจะไม่พูดอะไรที่มันซับซ้อนและมันยากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าราคาทำจุดสูงสุดแล้ว หนึ่ง ครั้ง แล้วมันไปทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละครับ คือโครงสร้างขาขึ้นแล้ว หรือนะครับราคาทำจุดต่ำสุดแล้ว แล้วมันทำจุดที่ต่ำกว่าเดิมได้อีก อันนั้นคือโครงสร้างขาลงครับ แต่ถ้าราคาขึ้นก็เท่าเดิม ลงก็เท่าเดิม ติดๆอยู่อย่างนี้นานๆนะครับ นั่นคือ sideway ราคาไม่ไปไหนหรือว่าพักตัวนั่นเองครับ และพอผมได้ทำความเข้าใจนะครับ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือกำไรมันทำได้ง่ายขึ้น เรื่องโครงสร้างราคามันก็อาจจะฟังดูง่ายนะครับ แค่ดู high กับ low ที่มีการสูงขึ้นหรือต่ำลง แต่พอผมได้ลองเริ่มฝึกจริงๆนะครับ มันเหมือนว่าเรามองกราฟคนละแบบต่างกันจากเมื่อก่อนเยอะเลย ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มที่ผมได้อธิบายตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการใช้งานโครงสร้างราคาได้จริงนะ ผมทำสรุปไว้ในคลาส private class นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาท คุณสามารถเริ่มเรียนแบบออนไลน์ได้เลย แล้วก็ปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้ตลอดเลย มาดูโครงสร้างราคาแบบในจินตนาการแบบในฝันกันก่อนนะครับ โครงสร้างราคาที่ผมบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ขาขึ้น มีการปรับตัวที่สูงขึ้น มีการลงมาทำจุดต่ำลง และมีการทำไฮที่สูงขึ้น อย่างเงี้ยถือว่าเป็นโครงสร้างราคาขาขึ้นแล้ว สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ราคาปรับตัวลงมาขึ้นต่อ เห็นไหมครับ นี่คือโครงสร้างราคาขาขึ้น วงเล็บในอุดมคติ ทีนี้โครงสร้างราคาขาลงบ้างครับ มีการปรับตัวลงมา ขึ้นไปทำแนวต้าน ลงมาต่อ ขึ้นไปทำแนวต้าน ลงมาต่อ มันก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ มันก็คือการ breakout อีกแล้ว breakout breakout นะครับ breakout ราคาก็เบรกไปเรื่อย แต่ทีนี้มันมีวิธีการสังเกตอยู่ครับ โครงสร้างราคาขาขึ้น ถ้าจะเอาแบบภาพใหญ่ในระดับ time frame เอ็ม สามสิบ หรือ เอช วัน เอช โฟร์ นะครับ ขึ้น ลงมา ขึ้น ลงมา ขึ้น วิธีการ confirm เลยนะว่าเป็นขาขึ้นแบบจริงๆ ที่แข็งแรงจริงๆ เนี่ย จะต้องมี สอง high และ สอง low ขึ้นไปครับ อย่างตรงนี้นะครับ low ที่ หนึ่ง ก็คือจุดต่ำสุดที่ หนึ่ง นะครับ จุดสูงสุดที่ หนึ่ง จุดสูงสุดที่ สอง อันนี้คือ low หนึ่ง low สอง อันนี้คือ high หนึ่ง high สอง เมื่อครบองค์ประกอบนะครับ สอง low สอง high ขึ้นไป ตรงนี้สามารถ confirm เป็นโครงสร้างราคาขาขึ้นที่แข็งแรงได้เลย เพราะนั้นเราก็สามารถเดาแนวโน้มตลาดได้ว่าราคาเนี่ยจะลงมานะ แต่ไม่น่าจะเกินตรงนี้ high ที่ หนึ่ง เพื่อลงมาทำแนวรับ แล้วก็เพื่อเด้งขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ นี่คือการ confirm สำหรับขาขึ้น ส่วนฝั่งขาลงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะตรงกันข้ามกันนะครับ ฝั่งขาลงเนี่ยนะครับจะเริ่ม confirm ตั้งแต่ หนึ่ง high สอง high หนึ่ง low สอง low นะครับ ตรงนี้คือ high ที่หนึ่ง high ที่สอง low ที่หนึ่ง low ที่สองนะครับ หมายความว่าในอนาคตเราก็สามารถทำนายกราฟได้เลยว่าราคาเนี่ยจะขึ้นมาแต่ไม่น่าจะเกินตรงนี้ เราก็สามารถที่จะหาจุดในการ sell ได้เช่นกันครับ นี่คือแบบในอุดมคติครับ แต่ถามว่าชีวิตจริงมันง่ายขนาดนั้นไหม ไม่ง่ายครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของตรงนี้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องนับอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าถ้านับเยอะมันก็จะงงถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูการที่จะเป็นขาลงที่แข็งแรงที่แท้ๆก่อนนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะหนึ่ง high หนึ่ง low high ที่สองนะครับ low ที่สอง เห็นไหมครับ ตรงนี้ราคามันจะ make sense กันนะครับ จุดสูงสุดแรก จุดสูงสุดที่หนึ่งนะ ลงมาทำจุดต่ำสุดที่หนึ่ง หรือว่าหนึ่ง high หนึ่ง low นะครับ แล้วก็มีการขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่สอง แล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดที่สอง แต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้เลยจุดสูงสุดเนี่ยมันจะต่ำลงสำหรับ wave ขาลงนะ ต่ำลงเห็นไหม แล้วก็จุดต่ำสุดเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับ ต่ำลงต่ำลง เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีสองแล้วนะครับสอง high สอง low แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจุดที่สาม คือจุดในการเข้าเทรด อย่างตรงนี้ราคามีการขึ้นมาทำจุดอะไรครับ จุดที่สามแล้วนะครับ จุดที่สาม หมายความว่าเราสามารถที่จะหาจังหวะในการเข้าเทรดแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็กำไรเห็นไหมครับ ถ้าวาดเป็นกราฟเส้นก็คือแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ลบพวกนี้ออกเราจะได้เห็นชัดกว่าเดิม เห็นไหมครับว่าจุดสูงสุดต่ำลง ต่ำลง เราจะเล่นขา sell ในจุดสูงสุดที่ต่ำลงที่เป็นครั้งที่สาม อันนี้เป็นการ confirm trend ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะให้มันลงมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าลงเกินก็เรื่องของมัน แต่เราเอากำไรแค่นี้ ถ้าเราจะเทรดนะครับ นี่คือฝั่งของขาลง มาดูฝั่งขาขึ้นกันบ้างนะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ชุดนี้เลยนะ จุดต่ำสุดที่หนึ่งอ่ะทำจุดสูงสุดลงมา อ่า นี่พักแล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้เรามีอะไรครับ เรามีหนึ่งจุดละที่เป็นจุดต่ำสุด เรามีหนึ่งจุดละที่เป็นจุดสูงสุด และตรงนี้จุดที่อะไรครับ จุดที่ราคาต่ำสุดจุดที่สอง เพราะฉะนั้นถามว่า confirm ขาขึ้นได้ยัง ยังครับ ต้องมีอีกครับ ต้องมีอีก ต้องรออะไรครับ ต้องรอราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดอีกจุดหนึ่งก่อน อย่างตรงนี้ขึ้นมาทำไหมปึ๊บ ถามว่ามันสูงกว่าตรงนี้ไหม ใช่ครับ มันสูงกว่าแล้ว หมายความว่าตรงนี้คือจุดสูงสุดอีกจุดหนึ่งครับ ที่ confirm แล้วว่าใช่แล้วนะ สอง จุดแล้วนะ เราก็เข้าตรงไหนครับ จุดต่ำสุดที่สามสำหรับฝั่งขาขึ้น เห็นไหมครับ ตรงนี้ถามว่าการดูจุดต่ำสุดดูยังไงนะครับให้ราคาลงมานะครับ แล้วก็ปิดด้วยแท่งสีเขียว ตรงนี้เราจะนับเป็นจุดต่ำสุดละ หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดตรงนี้ได้เลย เพื่อหวังเก็บกำไรแค่นี้นะ นี่คือภาพในอุดมคติ ย้ำว่าในอุดมคตินะครับ วิธีการ confirm low confirm high นะ แล้วมันก็ไปต่อเรื่อยๆ อ่ะ ทีเนี้ยมาดูครับ เมื่อกี้สังเกตการ confirm พอในชีวิตจริงอ่ะ ถามว่ามันง่ายขนาดนั้นไหมไม่ อ่ะ ดูอย่างตรงนี้นะ ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ อันนี้มัน confirm ขาลงมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ นี่ confirm ขาลงมาแบบโอ้โห ไหลมากๆแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยไหลลงมา ไหล ไหล อ่ะ ทีนี้ถามว่าเราต้องดูขนาดนั้นไหม เดี๋ยวจะงงกันซะก่อนนะครับ เราเทรดเนี่ย เราเทรดปัจจุบันหรือเทรดอดีตครับ ให้ทุกคนตอบหนึ่งปี ให้เวลาหนึ่งปีในการตอบนะครับ โอเค หมดเวลา เร็วไหมหนึ่งปีผ่านไปเร็วเนาะเราอยู่กับปัจจุบันครับ เราดูแค่ move นี้นะครับ move นี้ก็พอแล้ว นี่เอาแค่นี้พอ ตรงนี้การไล่สเกลเราก็รู้นะครับ มันต่อจาก อี พี ที่แล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้คือ break out ในโซนถูกไหม ราคาเบรกลงมานะครับทำอะไรครับ สาม สี เห็นไหมนะครับทำทรงขาลงต่อถูกไหม แต่เราจะไม่ได้ดูเรื่อง breakout นะอันนี้ เราจะดูเรื่องโครงสร้างของราคาอย่างเดียวนะ ว่าโครงสร้างไหนเป็นขึ้นหรือลงกันแน่ อันเนี้ยยังเป็นโครงสร้างราคาฝั่งขาลงอยู่นะครับ สังเกตยังไงนะ อาจจะเพื่อนๆพี่ๆอาจจะดูแค่นี้นะครับ จากการที่มัน breakout มา แล้วมันยังคงเป็นขาลงมีแท่งแดงอย่างเดียวเลยนะครับ พักตัวลงต่ออ่ะยังคงเป็นโครงสร้างขาลง ทีนี้อยากให้ทุกคนจินตนาการครับ ภาพในอุดมคติที่ผมวาดให้เมื่อสักครู่ ถ้ามันจะลงต่อมันต้องทำลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรื่อยๆถูกไหม ห้ามอะไรครับ ห้ามปีนเกลียวนะครับ ห้ามปีนเกลียวก็คือถ้าจะลงต่อเนี่ย ห้ามสูงกว่าตรงนี้แล้ว ถ้าสูงกว่าเนี่ยถือว่าโครงสร้างขาลงพังถูกทำลายเลย ถ้าเกิดว่าเนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ยราคามาอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนะ นี่ดูแค่นี้พอนะครับ โครงสร้างราคา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จินตนาการต่อได้เลยว่าขึ้นได้นะ แต่ห้ามเกินตรงนี้ ถ้าขึ้นเกินตรงนี้โครงสร้างถูกเปลี่ยนแน่นอนครับ ปึ๊บ ยังยังคงเป็นขาลงอยู่ครับ เพราะมันยังไม่เกิน แต่ถ้าเกินเมื่อไหร่ มีเปลี่ยน อ่า เรียบร้อยครับ นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างราคาแล้วครับ หมายความว่าตรงเนี้ยผมถามอีกทีหนึ่งขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ใครจะตอบขาลงก็ไม่ผิดนะ ถ้าดูภาพใหญ่ แต่ถ้าเป็นภาพเล็กๆ มันคือขาขึ้นแล้วครับ ทำไมถึงเป็นขาขึ้นก็ย้อนกลับมาเมื่อกี้ครับ โครงสร้างราคาขาลงลงมานะครับ พักตัวลงต่อ ถ้าจะลงต่ออีกทีนึง ราคาเนี่ยไม่ควรปีนตรงนี้แล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนโครงสร้างทันที มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ยคือเสียโครงสร้างแล้ว หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเรามา sell เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเรา sell ตรงนี้ เพราะว่าหลายคนมองว่าเฮ้ยเด้งขึ้นมา retest แน่เลย ถ้าเรา sell ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ต่อให้เรา เอส แอล ไกลแค่ไหนก็ตามนะ ไม่ต้องไกลหรอก เอา เอส แอล แค่พันจุดก็พอ เราอาจจะเก็บ ที พี พันจุดเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะ โอกาส เอส แอล เนี่ยผมบอกเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ราคาลงมานะ แต่เนี่ยโชคดีดัน ที พี ไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส เอส แอล แต่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะฟุกรอดอะไรก็ได้ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวดูนะ สมมุติ sell ไปแล้วเฮ้ย ได้ใจกำไรไปรอบนึง ไม่พอใจเอาอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้อาจจะได้มาแล้วประมาณพันจุด รอบนี้ขอหน่อยเถอะ ขอ เอส แอล เนี่ยไกลๆหน่อย เพราะว่าเราหวัง หวังอยากได้กำไรเยอะๆ อ่ะ หวังกำไรเนี่ย สามพัน จุดเลย ขอลาก เอส แอล สะบัดไปไกลๆหน่อย เดี๋ยวดูนะ เมื่อกี้ยังกำไรดีๆอยู่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ กำไรหายพร้อมขาดทุนอีก พร้อมขาดทุนอีก ห้าร้อย จุด เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะโครงสร้างราคามันถูกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายความว่าตรงนี้เราเอามา adapt ได้ไหม แทนที่เราจะ sell เราเอามา adapt ได้ครับ หมายความว่าโครงสร้างราคาลงถูกเปลี่ยน เราต้องมองอะไรครับ มองกราฟขึ้นต่อ ซึ่งตรงนี้เรื่อง breakout จะเข้ามามีส่วนแล้ว ถ้าเรา back กลับมาตรงนี้นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู breakout นะครับ ไปดูของคลิปที่แล้วได้นะ ที่ผมลงเอาไว้ให้นะครับ ตรงนี้ราคามีการ breakout แล้ว ควรที่จะลงต่อถูกไหมครับ อันนี้คือราคาอาจจะขึ้นมา retest อ่า ขึ้นมา retest ปุ๊บ อย่างนี้ เพื่ออาจจะลงต่อถูกไหม แต่เนี้ยอย่างที่ผมบอกโครงสร้างราคามันเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็นแนวต้านแล้วมันยืนขึ้นมาอย่างเงี้ย จากที่มันควรลงแล้วมันยืนมันคือ fake out เนาะ อันเนี้ยยังไม่ได้สอนอาจจะยังไม่ได้สอนแต่ให้รู้ในเรื่องของ break out ก็พอครับ มันเบรกไอ้กรอบนี้มาได้อีกละ หมายความว่ามันเนี่ยต้องการที่จะขึ้นแล้ว แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่แท่งสามสีในการขึ้นต่อ มันเป็นแค่โซน และทีนี้มันห่างจากโซน หกร้อย จุด เราควรทำอะไรครับ รอ retest ใช่หรือไม่นะฮะ แล้วเราก็อาจจะเก็บกำไรเนี่ย รอให้มัน retest ตรงนี้อาจจะมาเก็บกำไรหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเราอ่าน volume เป็น เราดูโครงสร้างเป็น เราสามารถเก็บเต็ม สองพัน จุดได้เลยนะ โดยที่ เอส แอล เราเท่าไหร่รู้ไหมครับ เอส แอล เราแค่ เจ็ดร้อย จุด นี่คือการรีด อาร์ อาร์ ที่เริ่มเข้มข้นขึ้นจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมอาจจะสอนให้เก็บหนึ่งต่อหนึ่งนะ แต่คลิปนี้เราก็เก็บหนึ่งต่อหนึ่งได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นสอง ที พี แล้วกันนะ อันนี้เราอาจจะเก็บ เจ็ดร้อย จุดเท่ากันก่อนครับ ถ้าราคากลับมา retest นะ อันแรกเราอาจจะเก็บ เจ็ดร้อย จุดครับ แต่อีกอันนึง เราอาจจะรีดเต็มเลยก็คือเก็บ ที พี สองพัน เอส แอล เจ็ดร้อย คุ้มมากนะครับ อาจจะดูนะ ปึ๊ก retest ครับ ชุดแรกกำไรไปแล้วถูกไหม ถ้าเราเปลี่ยนหน้าเทรด เพราะตรงนี้คือโครงสร้างราคาขาขึ้น เป้าหมายคืออะไรนะครับ ตรงนี้ขึ้น ลง ขึ้น ถูกไหม ลงขึ้นต่อ เราจะไม่ต้องดูสอง low สอง high นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องใช้ เพราะว่าโครงสร้างมันถูกเปลี่ยนแล้ว เราสามารถที่จะเริ่มเล่นตรงนี้ได้เลย แล้วเมื่อมันเป็นภาพใหญ่ถึงจะไปดูสอง low สอง high จุดสูงสุดที่สูงขึ้น สอง จุด จุดต่ำสุดที่สูงขึ้น สอง จุด และเราค่อยเล่นจุดต่ำสุดที่ สาม ค่อยเข้าไปตรงนั้นก็ได้ แต่เนี้ยเป็นการเข้าก่อนนะครับ เข้าก่อนโครงสร้างภาพใหญ่ ต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ของตรงเนี้ยเราเล่นตอนราคาเปลี่ยนโครงสร้าง เริ่มเปลี่ยนหมาดๆเลย มันสามารถเข้าทำกำไรได้หลายวิธีครับ อ่ะ เราดูต่อนะครับ ปึ้งนะฮะ อันนี้ไม่เป็นไรนะ ชุดแรกอาจจะโดน เอส แอล ไปนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยอาจจะยังไม่นิ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นความรู้เพิ่มมาอีกนะ อันเนี้ยอาจจะเป็นการ rejection สิ่งสำคัญเลยคืออะไรรู้ไหม หลังจากที่เราโดน เอส แอล ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเลย เอส แอล แค่ เจ็ดร้อย จุด ทีเนี้ยเราเห็นว่าราคามันไม่สามารถอะไรครับ ไม่สามารถปิดต่ำกว่าโซนได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถ buy ซ้ำตรงนี้อีกได้นะครับ และเมื่อกี้เสีย เจ็ดร้อย เอา เจ็ดร้อย คืนก่อนก็ได้นะ ทำให้ดูเป็น สอง อันเหมือนเดิม เอา เจ็ดร้อย คืนก่อนแล้วมาดู เอส แอล ครับ เอส แอล ตรงเนี้ยเราตั้งแบบนี้ไม่ได้ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ไหวนะครับ จากกรณีที่มันปิดสูงนะครับ มันไม่ได้ปิดต่ำกว่าโซน มันปิดสูงแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยน เอส แอล มาอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ ห้าร้อย จุดก็พอ แล้วก็สามารถเก็บ ที พี ได้ สอง อันเหมือนเดิม ก็คืออันที่หนึ่ง อาจจะเก็บ เจ็ดร้อย เพื่อเอาคืน อันที่สอง ขอรีดเต็มจำนวนครับ เอส แอล ห้าร้อย ที พี สองพันเจ็ดร้อย มาดูกันครับ ตรงนี้ ปึ้ง ชุดแรกเก็บคืน ชุดที่สองยังไงครับ ตรงนี้มาดูโครงสร้างราคานิดนึงครับ จุดต่ำจุดที่หนึ่ง จุดสูงจุดที่หนึ่ง มาตรงนี้นะครับ จุดต่ำจุดที่สอง อ่า ตรงนี้ยัง confirm ไม่ครบนะครับ รอ รอก่อน ในระหว่างที่ confirm ไม่ครบเรา ที พี ไปแล้วนะครับ เรา ที พี ไปแล้ว อ่า ตรงนี้ทำแล้วครับ เรียบร้อย ตรงนี้ทำจุดสูงนะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง จุด หมายความว่าจุดสูงเรามี สอง จุดแล้ว เรามีสอง high แล้วสอง low นะครับสอง high สอง low เรารออะไรครับ ราคาลงมาทำอีกรอบหนึ่ง แล้วเราเข้าเพิ่มตรงนี้ได้ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ราคาจะลงมาทำไหมนะครับ โอ้โห ดูทรงแล้วไม่ลงเลยนะ ไม่ลงเลย ไม่ลงแล้วแหละครับ อันนี้ไปยาวๆ ราคา <laughs> ไม่ลงมาเลยนะ อ่ะ ทีนี้เมื่อมันขึ้นเกินมาแบบนี้นะครับ เกิน limit แล้วก็เอาใหม่ครับ เราดูโครงสร้างใหม่ ตรงนี้มันขึ้นไปเยอะเกินนะครับ เราลองมาไล่โครงสร้างใหม่นะ เมื่อกี้คือรูปแบบโครงสร้างขาลงที่ถูกเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูขาขึ้นครับ อย่างที่บอกครับ ในอุดมคติอ่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไร อ่ะ ผมถามเพื่อนๆนิดนึง ตรงนี้เป็นเทรนอะไรครับ ให้เวลาคิด สาม ปีเลย อย่าดูอดีตเยอะครับ ดูปัจจุบันก็พอ ปัจจุบันเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจว่า เฮ้ย มันเป็นขาขึ้นมานะ เนี่ยมันเบรกสามแท่งเห็นไหมครับ อันเนี้ย breakout ในแท่งเทียนถูกไหมเบรกมานะครับ อันนี้ราคาเริ่มพักตัวดูยากนิดนึง อาจจะไม่ดูตรงนี้ แล้วก็มาดูต่อครับ ราคาทำแนวต้าน ราคาทำแนวรับ ราคาเบรกลงมา แล้วก็เบรกสามแท่งอีกแล้ว หมายความว่าตรงเนี้ยขาขึ้นถูกเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ขาลงแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยราคาถูกเปลี่ยนเป็นขาลงโดยสิ้นเชิงแล้วนะ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าให้ดูแค่ปัจจุบันก็พอ อย่าไปดูเยอะเดี๋ยวจะงง ให้ดูจากการปิดของแท่งเทียนนี่แหละครับ ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะดูยากก็ไม่ต้องไม่ต้องดูอย่างที่ผมบอกนะ ให้ให้เรานับข้ามไปเลยว่าตรงเนี้ยโอเค เป็นขาขึ้นมานะครับ ถ้าจะขึ้นต่อควรลงตรงนี้ และก็ควรไปแบบนี้ถูกไหมครับ นี่คือโครงสร้างราคาขาขึ้นเนาะ แต่ตรงนี้ราคาไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แล้วก็มาตีโซนครับ อ่า ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ อ่า ตรงนี้เป็นแนวรับ และตรงนี้ก็เป็นแนวต้าน ก่อนมันจะเบรกถูกไหม หมายความว่าภาพมันจะเป็นอย่างนี้ ลง ขึ้น ลง อ่า และตรงนี้ก็มีการเบรกไปอีกหนึ่งชุดครับ ปึ๊บ อย่างนี้ หมายความว่าตรงนี้มีกี่ low มีกี่ high แล้วครับ ลองเอากรอบออกนะ จุดสูงสุดที่หนึ่งถูกไหมครับ จุดสูงสุดที่หนึ่ง จุดสูงสุดที่สองตรงนี้ อ่า จุดต่ำสุดที่หนึ่งปึ๊บ จุดต่ำสุดที่สองนะครับ จุดต่ำสุดที่สองอยู่ตรงไหน อยู่แถวแถวนี้นะครับ เมื่อมันปิดแท่งสีเขียว อ่ะ จุดต่ำสุดที่สอง หมายความว่าถ้ามันเด้งขึ้นมาแถวแถวแนวต้านเก่าเนี่ย เราก็สามารถกด sell ได้ด้วยความเข้าใจที่ว่าลงขึ้นลง ขึ้นไป retest แนวต้านลงต่อตามโครงสร้างราคา อันนี้จะเป็นจุดสูงสุดที่สามถูกไหม หนึ่ง สอง สาม ที่เราควรรอราคามา test แล้วก็ลงต่อ แต่ทีเนี้ยเราต้องดูซ้ายมือด้วยนิดนึงนะ ว่ามันติดอะไร อย่างตรงเนี้ยมันก็อาจจะติดไอ้พวกแนวนี้อยู่ แต่ถามว่าระยะจากตรงนี้ถ้ามันเด้งขึ้นมาตรงนี้จริงลงตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย เราขอแค่ เจ็ดร้อย มันจะให้เราไม่ได้เลยเหรอ เราก็สามารถตั้งกราฟรอไว้ได้นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมานะ แต่เนี้ยกราฟขึ้นมาไหม ดูนะ อ่ะขึ้นมาครับ เห็นไหมขึ้นมาขึ้นมาพักตัว อันนี้ขึ้นเกินนะครับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราตั้ง ที พี เจ็ดร้อย เอส แอล แล้วควรเป็น เจ็ดร้อย แต่เนี้ยเราจะโดนสะบัด ซึ่งเหตุการณ์นี้ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้นได้ พอเราโดนสะบัดแล้วค่อยเข้าใหม่ก็ได้ครับ มันก็ยังอยู่ในโครงสร้างขาลงอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะอาจจะโดนสะบัดไปชุดแรกถูกไหม ถ้าสมมุติเราเข้าตรงนี้เลย เดี๋ยวผม play กราฟนิดนึงนะ มันมีวิธีเข้าที่แบบไม่เสี่ยงแบบนี้ก็มีนะครับ ผมก็ได้รวบรวมไว้ทำใน private class แล้ว แต่เนี้ยเป็นมุมมองที่อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ มือใหม่เนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วกันนะครับ ถ้าเรามาตั้ง sell ตรงนี้ เอส แอล เราอาจจะเอา เจ็ดร้อย จุด เพื่อหวัง ที พี เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง เจ็ดร้อย จุดตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า จะได้ชัดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวดูการปฏิบัติของราคานะ ปึ๊บ เห็นไหม อันนี้โดน เอส แอล ก่อนครับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยขึ้นไปกวาด เอส แอล ก่อน แล้วจากนั้นราคาก็กลับลงมา ซึ่งถ้ากลับลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถแก้เกมด้วยการทำอะไรครับ เข้าใหม่ตรงนี้สิครับ เมื่อกี้โดนไป เจ็ดร้อย อ่ะ ขออีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันให้โอกาสตัวเอง แต่ ที พี รอบนี้เราเลือกได้ครับ อย่างน้อยๆเนี่ยหลักในการเทรดให้อยู่รอดในตลาดนะครับ คือการมี ที พี เอส แอล ที่ชัดเจน และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเสีย เจ็ดร้อย เราไม่ต้องไปหวัง เจ็ดพัน เพื่อเอาคืนและได้กำไรเลย เราอาจจะเก็บ เจ็ดร้อย ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มัน recover ก็ได้ แต่ผมจะทำให้ดูเป็น สอง เคสเหมือนเดิม ถ้าสมมุตินะ เราตั้ง เจ็ดร้อย อันนี้ แต่ถ้าเราตั้ง พันสี่ร้อย ก็อันนี้ เดี๋ยวดูนะ เล่นตามโครงสร้างอะไรจะเกิดขึ้น ราคาก็วิ่งลงมา ที พี ทั้ง เจ็ดร้อย และ พันสี่ร้อย เลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปต่อ คือมันจะมีการโดน เอส แอล เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ เห็นไหมครับ โซนนี้ที่เราทำเอาไว้ ราคาเนี่ยลงมาเกี่ยวนะ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าใครที่เล่น buy แค่แนวรับแนวต้าน ไม่ดูโครงสร้าง buy เข้าไปตรงนี้นะครับ อาจจะ เอส แอล ใต้โซนนี้จะโดน เอส แอล ไปหมดเลย เพราะราคาขึ้นมาเคลียร์ และการที่ราคาปิดอย่างนี้นะครับ มันอาจจะไม่อยากลงแล้วนะ มันอาจจะอยากขึ้น แต่เราก็ต้องดูโครงสร้างราคาประกอบด้วย ซึ่งตรงนี้โครงสร้างราคาเนี่ยถามว่าเป็นอะไรนะครับ ตอบได้คำใหญ่ๆเลยว่าไม่รู้นะฮะ พักตัวแล้ว ไม่รู้ว่าจะเลือกขึ้นหรือจะเลือกลงนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นด้วยความรู้ของ rejection เพื่อหวังให้กราฟขึ้น เดี๋ยวลองดูว่าขึ้นไหมนะ ขึ้นไหมล่ะครับ เห็นไหม สุดท้ายมันเป็นไปตามโครงสร้าง ผมย้อนกลับมาอีกนิดนึง ดูนะครับ breakout ราคาเบรกแนวรับได้เป็น breakout ตามโครงสร้างขาลงเหมือนเดิม ตรงเนี้ยโครงสร้างขาลงยังไม่เสียนะ เดี๋ยวผมบอกว่าเสียตอนไหนนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเสียตอนไหน อ่า นี่นี่เริ่มละ เริ่มจากตรงนี้ไม่รู้เสียหรือเปล่า แต่ว่าราคาเนี่ยทำแนวรับแล้ว ทำแนวต้านแล้ว หมายความว่าโครงสร้างขาลงจะเสียก็ต่อเมื่ออะไรครับ ยืนได้ เสียแน่นอน แต่ถ้ายืนไม่ได้ ถ้าราคาเนี่ยแค่ retest ตรงนี้ แล้วก็ทำแนวต้าน อันนี้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องลงเยอะครับ เราแค่คิดว่าลงมา retest แค่นี้ก็พอละ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เสียเมื่อไหร่ เห็นไหมอันนี้ทำแนวต้านแล้ว มีโอกาสลงมา retest ที่เดิมนะ หรืออาจจะเป็น sideway อ่ะ เรียบร้อยครับ โครงสร้างราคาเนี่ยเริ่มนะครับ เริ่มเพี้ยนๆ แต่ว่ายังไม่เสียนะ เปลี่ยนกรอบใหม่นิดนึง กรอบมันกว้างนิดนึง ชัดเจนครับ เสียแล้ว อันนี้คือโครงสร้างราคาเสียแล้วนะ พร้อมที่จะเป็นขาขึ้นต่อแล้วนะ บวกกับตรงนี้มีโซนโล่งๆก็อันตราย ลองคิดตาม ถ้าเรา sell เลยด้วยความเข้าใจที่ว่าก็ยังมองเป็นขาลงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ก็ไม่ได้ผิดนะครับ ไม่ได้บอกว่าผิดนะ อาจจะ เอส แอล สักพันจุด ที พี เนี่ยขอเก็บพันจุดเช่นกัน มันอาจจะกำไรก็ได้ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนนะอ่านโครงสร้างราคาเป็นนะครับ ตรงนี้โครงสร้างราคาฝั่งขาขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันมาจริงไหม แค่เราดูโครงสร้างราคาเป็น เราจะเทรดได้ง่ายขึ้นเป็นร้อยเท่าเลย ถ้าเราเปลี่ยนจาก sell เป็น buy ล่ะทำได้ไหม โซนมันโล่ง ราคาเนี่ยห่างจากแนวรับเนี่ยประมาณ สี่ร้อย จุด อ่ะ ถ้าเราไม่ได้คิดมากเราก็อาจจะอ่ะขอลองหยอดหยอดไปก่อนตรงนี้ เอส แอล อาจจะสัก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย จุด อ่ะ สมมติ เอส แอล เจ็ดร้อย ตรงนี้หยอดไปเลย แล้วขอเก็บ ที พี แค่ เจ็ดร้อย ก็พอแล้ว ด้วยความเข้าใจที่ว่าโครงสร้างราคาขาขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นไปตรงนี้อยู่แล้ว แต่เราขอแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงครึ่งอ่ะ จะให้ไม่ได้เลยเหรอ กด buy ไปครับ ปึ้ง ราคาย่อลงมา เห็นไหมมันมีอยู่สองรูปแบบนะ ถ้าเรา buy นะครับ buy เลยเราอาจจะเสียว แต่ถ้าเราเป็นอีกคนนึงล่ะที่แบบ เฮ้ย รอราคามาที่แนวรับดีกว่า แล้วฉันค่อยเล่น แต่ฉันเก็บ ที พี เท่ากันเลยนะ หมายความว่าคนหลังเนี่ยจะ เอส แอล ที่ปลอดภัยกว่า ก็คือกราฟมีโอกาสสะบัดมานะ แต่คนแรกจะโดน เอส แอล แล้ว คนที่สองไม่โดน ถ้าตั้ง เจ็ดร้อย นะ อาจจะเก็บ ที พี เจ็ดร้อย จุดครับ อ่ะ ถ้าเก็บ เจ็ดร้อย เนี่ย คนเนี้ยกำไรแน่นอนนะ แต่ถ้าลองเก็บเท่ากันดูล่ะ ปึ้ง ทั้งคู่สองคนเนี่ยยังไม่โดน เอส แอล นะ ยังไม่โดน เอส แอล เกือบกำไรกันทั้งคู่ละ กำไรกันทั้งคู่นะครับ แต่ความต่างกันคืออะไร คนแรกเกือบไป เกือบโดน เอส แอล ไป แต่คนที่สองรอ buy ตรงแนวรับ รอดไหม รอดสบายอยู่แล้วนะครับ และตรงนี้ก็มีอะไรครับ ย้อนกลับมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว Break out ในรูปแบบแท่งเทียนครั้งที่หนึ่ง Break out ในรูปแบบแท่งเทียนครั้งที่สองนะครับ อย่างที่บอกมันเกิดขึ้นตอนที่มันเป็นเทรนแรงๆแล้ว และตรงนี้ก็เป็นโครงสร้างขาขึ้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับ มานับกันครับ จุดต่ำสุดที่หนึ่ง กราฟปรับตัวขึ้นไปนะครับ ทำจุดสูงสุด ลงมาทำจุดต่ำสุดที่สอง ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ทำจุดสูงสุดที่สาม ลงมาจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นที่สาม เราสามารถเข้า buy ตรงนี้ก็ตรงกับบุคคลที่สอง ที่เขาเริ่มเข้า buy ตรงนี้ขึ้นต่อนั่นเอง นี่คือรูปแบบโครงสร้างราคาง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอันเนี้ยตั้งใจทำให้พี่ๆหลายๆคนนะครับ ได้ดูโครงสร้างราคาเป็นเพื่อที่จะเอาไปเทรดทำกำไรได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออยากปรึกษาผมเพิ่มเติมนะครับ ผมมีมากกว่านี้แน่นอนครับ ลึกกว่านี้เทคนิคเฉพาะที่ผมใช้ในการเทรดทำกำไรมาตลอด ห้า ปีนี้นะครับ อยู่ใน private class อยู่ใน PIDFAH class นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวคลาสเรียนได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นราคา สามพันเก้าร้อย บาทอยู่นะครับ ผมจะทิ้ง คิว อาร์ code นะครับ หรือพี่ๆจะติดต่อมาทางใต้ลิงก์ description ก็ได้นะครับ มาปรึกษาผมก่อนก็ได้ หรืออยากจะพูดคุยอะไรก็ได้หมดนะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนและหลายๆคนคงเอาไปใช้ทำกำไรได้แบบมหาศาลนะครับ ยินดีมากๆที่ได้แชร์คลิปแบบนี้ให้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ